เล่นได้อย่างลื่นไหลครับผมมาเสพกราฟิกสวยๆกัน เอ้า <laughs> โอ้
แอดสาวสาวดูสาว
ไหน ไหนไหนไหนเฮ้ยสาวว่าจีบไหมจีบไหมจีบไหม
เอาเลยแอดจัดเลย
จีบได้ค่ะถ้ามีตังค์
เฮ้ย
อ่า
เรามีตังค์อยู่เรามีตังค์
ป่ะป่ะป่ะเราไม่มีตังค์แล้วป่ะ
เฮ้ย
นะโอเคไหม
<laughs> ง่ายจังวะ
เขาเด็กเอ็นไง
เหรอเฮ้ย เป็นยังไงเด็กเอ็นในเกม
น่ะ
GTA V เป็นยังไงเนี่ย
อยากลองหรือเปล่าคะ
อยากลองก็ลองดิแอด
เอ้ยน่าสนใจตื่นเต้นจังเนี่ย
สนใจบอกแล้วนะคะ
ทำมาหากินก่อนนะครับจะได้เอามาซื้อเด็กเอ็นในเกมนะครับ <laughs> เป็นยังไงหวานไม่เคยลองเอ็นนะครับขับ ลื่นไหลภาพสวยงาม frame rate 80-90 เฟรมบวกบวกบวกเลยพวกนายรู้จัก adpok กันบ้างปะเนี่ย
อืม
ไอที่มันจัดสเปคคอมนะ
อ๋อรู้จักไอ แฮปอยู่
เอ้าคุณไม่รู้จัก adpok เหรอไอหมวกนี้ทำไมเขาชอบใส่กัน
มันกันกระสุนนะ
อ๋อแล้วกระสุนมาจากไหนอ่ะ
เอามาจากผู้เล่นไง
เหรอ
เออ
แล้วแถวไหนมันมีกระสุนคุณจะได้ไประวังตัว
แถวนี้แหละฮะ
เดี๋ยวนี้ก็มี
เฮ้ยชิบหายละกูไปแล้วกูไปแล้วสวัสดีครับสาวๆทำอะไรกันนะฮัลโหลได้ยินเสียงผมเอาเปล่าเฮ้ยไม่ใช่สาวๆแล้วเนี่ย
แถวนี้ก็มีนะ
วิ่งไป <laughs> เอ้าเอาลื่นหัวแตก
70 70
เหรอกี่บาทกี่บาท <laughs> กี่บาทกี่บาท มอไซค์กี่บาท มอไซค์กี่บาทเป็นยังไงครับเล่นลื่นไหลทุกการตั้งค่านี่ปรับสุดนะครับ frame rate 130 140 เฟรมปรับสุดนะ ถือว่าแรงลื่นจริงๆภาพสวยงามเล่นลื่นไหลภาพ smooth สุดๆเลยนะครับเห็นไหมครับปรับ very low frame rate ก็พุ่งมาประมาณ150 เฟรม140 เฟรมนะสามารถ เข้าคู่กันจอ114 เฮิร์ตซ์ได้อย่างสบายๆ ปรับสุดเปิด Ray Tracing แสงและเงาการ์ดจอทำงานเต็มที่ 99% CPU ทำงาน 70% นะครับดูครับ ภาพสวยงามสมจริงกันสุดๆนะครับเม็ดฝนพายุระเบิดทุกอย่าง เล่นได้อย่างลื่นไหลครับ เฮ้ยเรามีปืนบอมอยู่นี่หว่ายิงใส่ซะเลย นี่ระเบิดไหมเอาละครับเราก็มาทดสอบเกมแรกเลยนะครับกับเกมสุดฮิตอย่างเกม GTAVFIVEM นะ เล่นลื่นไหลครับผมธรรมดาธรรมดาก็มันแรงนะครับ ดูการปรับตั้งค่าครับ Advanced Graphic ปรับเป็น Full HD นะแล้วก็กราฟิกนะครับตามนี้เลย คือทุกอย่างปรับแทบจะสุดเลยนะครับ Extend Text to Budget ปรับสุด Very High Very High ทุกอย่างนะครับดูแรมการ์ดจอแบบบอกเลยว่าเหลือๆนะผมจาก12 กิกใช้ประมาณ7 กิกนะครับ เฟรมเนี่ยตอนนี้ครับผมประมาณ 80-90 เฟรมมองไปที่คนเยอะๆการ์ดจอทำงานชิวๆครับผม 50% CPU ก็ทำงานมา 30-40% เหลือๆนะครับมาลองวิ่งกันดูนะครับ นี่ครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลครับผมมาเสพกราฟิกสวยๆกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำงานนะครับหาเงินตอนนี้ผมมีเงินแค่ 6,000 เอง นะไม่มีเงินใช้แล้วนะครับ นี่ เล่นลื่นไหลแทบจะไม่เจออาการกระตุกเลยนะครับชิวๆสบายๆ นี่ใช่เจมซ่าป่ะนี่ฮะจะได้ยืมรถไป test สักหน่อย ไม่ใช่นะครับ โอ้รถสีชมพูสวยจริงๆ
ขโมยรถต่อไปนะครับ
น่ะใช่เจมซ่าป่ะนะ เฮ้ย เกิดอะไรชนอะไรกันขึ้น โอ้แล้วนี่มันรถซิ่งนี่ว่า เฮ้ยสาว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  สาวสาวสาว สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มๆ
สวัสดีครับ เอ้าสวัสดีครับผม ตัวไอทีเรียกใครอ่ะ
พี่โกน้อง
นี่ครับเล่นลื่นไหลนะดู
พี่แพรนิวไปไหนเนี่ยพี่แพรนิว
วิ่งโนเนีย ไหนล่ะ
อะไรพี่ชาย
เอาสาวผมมาเนี่ย เอา <laughs> โอ้ <laughs> เจ็บไหมครับเจ็บไหมครับ
พี่โกตอนแรกไหนนะเมื่อก่อนอะ
แพรนิว
ไหนไหนอ่ะ
เนเวอร์ปะ
สาวไปไหนแล้วอ่ะโอ
อยู่เนเวอร์ไหม้
ยว่าจะเอาสาวสักหน่อยคันนี้หรือเปล่า
ยังไหน
โอ้ยลัมโบกินี่ โอ้ไปแล้วอ่ะ
ฮัลโหลแอด
สาว สาวไปแล้วอ่ะไหนอ่ะใครเรียกอ่ะ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พอจะเห็นแก๊งเทนกูไหมฮะ
<laughs> ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเพิ่งมานี่
เอ่อใจเกเรอะ
ใจเกเรไม่เห็นแอดจำแก๊งใครไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ผมจะคุยเรื่องเปิด story เฉย
หรอไม่เห็นไม่
เฮ้ยแต่แอดสาวสาวดูสาว
ไหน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 เฮ้ยสาวว่าจีบไหมจีบไหมจีบไหม
เอาเลยแอดจัดเลย
จีบได้ค่ะถ้ามีตังค์
เฮ้ย
อ่า
เรามีตังค์อยู่เรามีตังค์
ป่ะป่ะป่ะแต่ไม่พี่มีตังค์ก็ป่ะ
เฮ้ย
นะโอเคไหม
<laughs> ง่ายจังวะ
เขาเด็กเอ็นไง
เหรอเฮ้ย เป็นยังไงเด็กเอ็นในเกม
การ์ตูนอ่ะ
GTA V เป็นยังไงเนี่ย
อยากลองหรือเปล่าคะ
อยากลองก็ลองดิแอด
เฮ้ยน่าสนใจตื่นเต้นจังเนี่ย ใครมาขอฉันอุ้ม
เออ
ปฏิเสธไปก่อนปฏิเสธไปก่อน
ไม่รีได้ไหม สนใจหมอแล้วนะคะ
ได้จ้าได้จ้า
ทุกระดับประทับใจ
ไม่หยุดเล่น
ไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปหา ทำมาหากินก่อนนะครับจะได้เอามาซื้อเด็กเอ็นในเกมนะครับ <laughs> เป็นยังไงหวานไม่เคยลอง เดี๋ยวผมไปเอารถวัยรุ่นสร้างตัวของผมก่อนนะครับ นี่บอกเลยว่าเล่นลื่นไหล เดี๋ยวเราจะไปอ๋อเราต้องไปเปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าอาชีพที่ผมเล่นตอนเนี้ยตอนแรกมันเป็นตกปลานะครับแต่อาชีพตกปลารู้สึกว่า เงินมันไม่ค่อยดีเท่าแต่ก่อนแล้วนะครับ โอ้แมคคาเรน 10,000 เลยละเรามีแค่ 6,000 เองนะครับแล้วเดี๋ยว รถอะไรอ่ะผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ โอเคคันนี้แหละคันนี้แหละ รถสร้างตัว ขนหมูได้หลายตัวเลยแหละเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับเราจะไปเปลี่ยนอาชีพกันนะครับ โอ้ชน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  <laughs> สาวตัวนี้สาวสาว โอ้เรามีตังค์แค่ 6,000 เราคงไปเอ็นกับเขาไม่ได้นะครับ นี่ เล่นลื่นไหลนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป ทำอาชีพขายหมูกันนะ นี่นะครับขับ ลื่นไหลภาพสวยงาม frame rate 80-90 เฟรมบวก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 เลย นี่ครับ เราจะไปเปลี่ยนอาชีพเป็น ขายหมูกัน โดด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 จิ้วจิ้วจิ้ว สมัครงานเปลี่ยนชื่อไหมเราสมัครงานสมัครงาน
อ่านายเอาเงินติดตัวมาไหม
นี่ครับเราก็มา
ฮัลโหลฮัลโหล
test ตอนเล่นเกม GTA V แบบมาทำงานกันนะครับผมอะไรนะอะไรนะ
ฮัลโหล เอาเงินติดตัวมาไหม
เอามาเอามานายถามทำไมจะปล้นเราเหรอ
เอามาไม่เอามาเท่าไหร่
โอ้ยผมมีเงินติดตัวอยู่ 4,000 เอง
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เหรอ
เออ แถวนี้โจรเยอะ
ผม <laughs> โอเคโอเคขอบคุณที่แนะนำครับผม นาย
เอามาสัก เอามาสัก500ก็ได้
อ๋อเอาไว้เติมน้ำมันใช่ไหม
เอาไว้เติมน้ำมันเอาไว้ซื้ออะไรกินเนี่ย
เหรอนายนั้น
เอาเอาค่าบอกมา1,500
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ผมไปต่อยเสียเงินไปตั้ง 1,500 เมื่อกี้นี่
เอาก็ค่าบอกไงแถวนี้โจรเยอะไงมา1,500เร็ว มาเร็วมาเร็ว
<laughs> เฮ้ยผมตั้งตัวหน่อยเนี่ยรถผมคันเล็กๆเอง
โอ้รถผมคันเล็กกว่าคุณอีก
ไหนไหนคันไหน
เนี่ยคันละข้างหลังเนี่ย
นี่นะ
เออคันเล็ก
อีลอนมัสก์ พวกนายรู้จัก adpok กันบ้างปะเนี่ย
อืม
ไอที่มันจัดสเปคคอมนะ
อ๋อ รู้จักไอ I have you
เอ้าคุณไม่รู้จัก adpok เหรอ
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
มันคือคุณเหรอ
แสดงว่าไม่ดังนี่หว่า
คุณเหรอ
ครับครับผม adpok ครับผม
อื
<laughs> ไม่ดังไม่ดังเดี๋ยวไปปั้นตัวใหม่กัน
ม
รถอีลอนมัสก์ขนได้กี่กิโลเนี่ย
อันไหนอ่ะ
นี่คันสีส้มๆนี่
70 70ครับ
ปาโจ
10 โล
ผม
ทำงานฮะ
ขนได้20เอง
ซื้อไหมฮะ
มันกี่บาทจักบาทนี่โอ้ย
160,000 160,000
ตายแล้วต้องขนหมูกี่รอบ
อ่าประมาณ สามรอบก็ได้ละ
โอ้ยแจ๋วเลย โอเคผมไปทำมาหากินก่อน เอ้ยผมถามเทคนิคนิดนึงทำไงผมจะไม่โดนตำรวจจับบ่อยๆผมเสียเงินให้ตำรวจไปเป็นแสนแล้วเนี่ย
โดนค่าอะไร
โดนค่าจอดรถผิดที่ผ่าไฟแดงไม่มีใบขับขี่อะไรเงี้ย
ก็ นั่นแหละ
ก็อย่าทำตามนั้นดิ
เออจอดเส้นขาว
<laughs>
อย่าฝ่าไฟแดงตอนตำรวจอยู่พยายามกด home ดูว่ามีตำรวจหรือเปล่า
อ๋อกด home มันกดยังไงกด home
กด home ไหมอ่ะปุ่ม home อ่ะ
home home
คอมจริงป่ะนี่
ฮะเอาก็ผมไม่ค่อยเล่นไง home
กดปุ่ม home ปุ่ม home
มันช่วยอะไรผม home
กดในคีย์บอร์ดอะ
เช็คไว้เช็คคนไว้เช็คคน
ไว้เช็คคน
เช็คคนเช็คตำรวจในเซิร์ฟ
อ๋อว่ามีตำรวจเยอะไหมเหรอหรือว่ายังไง
ใช่
ใช่ใช่
ถ้ามันไม่มีตำรวจก็ฝ่าไปเลย
อ๋อไอสีเหลืองๆที่มันกำลังเรืองแสงคือคนอยู่ในเซิร์ฟป่ะ
ใช่ไอ้ข้างบนคืออาชีพ มันมีเขียนว่าตำรวจอยู่ใช่ไหม
อ๋อตอนนี้ตำรวจเหลือศูนย์ป่ะ
ใช่อันนี้แหละฝ่าไฟแดงเต็มที่
โอ้ยนั่น เฮ้ยผมซิ่งได้เลยนะเนี่ยโอเคขอบคุณมากๆไงคือผมปกติผม
เออ
มาแค่รีวิวคอมไงผมไม่ได้แบบตั้งใจเล่นแบบจริงจังไง
ก็เล่นซะสิ
เอ้ยนี่แหละเดี๋ยวเนี่ยกำลังหัดเล่นนี่แหละ
เติมสัก10,000
เปิดอะไรอ่ะ
เติมเติม
อ๋อ10,000นี่ตังจริงตังในเกม
ตังจริงดิ
<laughs> ได้อะไรบ้าง10,000เนี่ย
10,000เหรอ1,000ก็10M 10,000ก็100M
อ๋อรวยเลยรวยเลย
ใช่100M
แล้วผมไปซื้อใครได้ผมต้องซื้อยังไง
ก็ ซื้อในตลาด Discord ฮะ
อ๋อเข้าไปใน Discord เนาะ
ใช่มันมีกลุ่ม Discord อยู่
อ๋อแล้ว
เติมตัวตนยัง
ไอหมวกนี้ทำไมเขาชอบใส่กัน
มันกันกระสุนนะฮะ
อ๋อแล้วกระสุนมาจากไหนอ่ะ
เอามาจากผู้เล่นไง
เหรอ
เออ
แล้วแถวไหนมันมีกระสุนผมจะได้ไประวังตัว
แถวนี้แหละฮะ
แถวนี้ก็มี
เฮ้ยชิบหายละกูไปแล้วกูไปแล้วสวัสดีครับสาวๆทำอะไรกันอ่ะ
แถวนี้ก็มีนะ
อย่าเล็งปืนมาที่ผม นี่ครับเราจะทำงาน กด E เพื่อไปขายหมู เฮ้ยไม่ใช่ดิไปฆ่าหมู สวัสดีครับสาวๆ ให้ผมฆ่าหมูด้วยนะครับ ฮัลโหลได้ยินเสียงผมเอาเปล่าเฮ้ยไม่ใช่สาวๆแล้วเนี่ย นี่ครับ ตอนเก็บมุงเก็บหมูทำงานนะครับ วิ่งไป <laughs> เอาลื่นหัวแตก นะครับเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับผม frame rate 100 เฟรมบวกๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแพ็คหมูกันดู นะครับนี่ครับแล้วก็แพ็คหมูนะครับตอนนี้ผมก็เอาหมูเนี่ยใส่ไปในรถแล้วนะครับประมาณเกือบประมาณ18โลได้มั้งนะครับ เราจะเอาหมูใส่รถให้มันได้เยอะที่สุดเวลาเราเอาไปขายเราจะได้ไม่เสียเวลาขนหมูต่อหนึ่งเที่ยวนะครับ นี่ เล่นได้อย่างสบายๆนะใครจะเอาไปเล่นเกม GTAVFIVEM อันเนี้ยเดี๋ยวไปดูตอนนี้นะครับ ไปดูหลังรถผม นี่ครับเปิดหลังรถกดชิปไว้แต่ผมต้องปลดล็อกก่อน โอเคเนี่ยครับผมมีหมูอยู่ในกระบะรถประมาณ22แพ็คนะครับแล้วก็ความจุ
อ่า
จะเต็มแล้ว
ไอ้ ไอ้
เต็มแล้ว
เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะชื่ออะไรนะ
ผมชื่อ adpok ครับผม
แอดป๊อกเพจไหน
เฮ้ยลอง search ดูคำว่า adpok ใน YouTube อ่ะ
แอดป๊อกเหรอ
ใน YouTube search ได้ไหม เจอไหมเจอไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
<laughs> search ใน Facebook search ใน YouTube ก็เจอใน TikTok ก็เจอพิมพ์คำเดียวกันนี่แหละ
เฟซบุ๊กเหรอ
Facebook YouTube TikTok เจออยู่
เหมือนว่าเพื่อนผมจะรู้จักอยู่นะ
ใช่มีคนรู้จักอยู่ เอ้ยแล้วผมจะเปิดประทุนรถยังไงเนี่ย
ไม่รู้ดิ
อ๋อโอเค
มันเปิดไม่ได้คันเนี้ย
อ๋อเหรอโอเคขอบคุณครับผม เฮ้ย น่าซื้อจังมอไซค์บินได้มอไซค์บินได้มันขนได้กี่โลอ่ะ
70 โล
70เหรอ กิโลนะ
70 70
เหรอกี่บาทกี่บาท <laughs> กี่บาทกี่บาท มอไซค์กี่บาท มอไซค์กี่บาท
1,800 1,800
1,800 1,800
1,800เงินจริงเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยแล้วมันขับเร็วได้ทุกที่เลยใช่ปะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เอองั้นมันก็ช่วยให้เราเดินทางไวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เออขนมงขนหมูได้ชิวๆเลยใช่ไหมนี่
ผ่านหมดเลย ใช่ครับ
เอ้ยแล้วเราจะโดนตำรวจจับเรื่องผ่าไฟแดงป่ะถ้าขับมอเตอร์ไซค์บินนี่
ไม่โดนไม่โดนของดำมันได้หมดเลย
ของดำ
ใช่
เอาเหรอ
ของผิดกฎหมายอ่ะผิดกฎหมาย
อ๋องั้น มันก็ไม่เสี่ยงโดนตำรวจจับใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็มาเล่นเกม PUBG กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้ผมปรับเป็น Very Low
ผมว่าครับผมว่าครับ
เฟิร์บ นี่ครับอยู่บนฟ้านะครับมองไปไกลๆมองข้างล่างสิ่งก่อสร้างเยอะๆ frame rate ตอนนี้ก็ประมาณ 80-90 เฟรมนะครับเดี๋ยวเรารอ ลงพื้นรอประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ โอ้ ผมมาก็ได้ปืนดีเลย100เฟรมบวกนะครับผมรู้สึกว่าด่านนี้น่าจะด่านใหม่นะครับมาดูการปรับตั้งค่าการ Full HD Very Low frame rate ประมาณ100กว่าเฟรมนะครับ ครับการเก็บ ของต่างๆทำได้ดี ประมาณ100เฟรมนะครับกับเกม PUBG ด่านนี้นะ ถือทำงาน 30% การ์ดจอทำงานประมาณ 36% นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปรับสูงอะไร เดี๋ยวเราลองวิ่งวนๆแถวนี้ก่อนนะครับด่านนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่มากจึงทำให้ frame rate ได้ประมาณนี้นะครับถ้าด่าน Sanhok frame rate ก็อาจจะได้สูงกว่านี้นะครับ นี่ ผมจะลองปรับ ultra ดูนะครับ ultra นะอยู่ประมาณ90เฟรมนะครับการ์ดจอก็ดิ่นมาประมาณ 80% 90% โดยรวมแล้วก็ถือว่าเล่นลื่นๆครับผม นี่ ครับกับเกม PUBG เล่นได้อย่างลื่นไหลทุกการปรับตั้งค่า ลองยิงกันดูนะครับ เปลี่ยนปืนชุบ นี่ เป็นยังไงครับเล่นลื่นไหลทุกการตั้งค่านี่ปรับสุดนะครับ frame rate 130 140 เฟรมปรับสุดนะ ถือว่าแรงลื่นจริงๆภาพสวยงามเล่นลื่นไหลภาพ smooth สุดๆเลยนะครับเห็นไหม ลองปรับเป็น very low เนี่ยสักรอบนึงให้ดู ครับปรับ very low frame rate ก็พุ่งมาประมาณ150เฟรม140เฟรมนะสามารถ เข้าคู่กันจอ114เฮิร์ตซ์ได้อย่างสบายๆ นี่ เล่นลื่นไหลนะครับทุกคน โอเคเนาะกับเกม PUBG ใครจะซื้อไปเล่นบอกเลยว่า เล่นได้สบายๆลื่นไหลทุกการตั้งค่านะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับเกมต่อไปกันเลยครับเราก็มาทดสอบเกม Battlefield V กันเลยนะครับการปรับตั้งค่านี้ก็คือ โอ้ยตกรถถังอู้ อ้า ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย การปรับตั้งค่านะครับปรับสุดเปิด Ray Tracing แสงและเงาการ์ดจอทำงานเต็มที่ 99% CPU ทำงาน 70% นะครับดูครับ ภาพสวยงามสมจริงกันสุดๆนะครับเม็ดฝนพายุระเบิดทุกอย่าง เล่นได้อย่างลื่นไหลครับ frame rate ตอนนี้ประมาณ 60-70 เฟรม สบายๆนะครับกับเกม Battlefield V เดี๋ยวเร็วๆนี้เรารอผลการทดสอบเกม Battlefield ภาคใหม่ล่าสุดเลยนะครับเปิดให้เล่นประมาณวันที่ 22 ตุลานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูครับโหดูพวกเศษใบไม้ต่างๆนะครับ แรมเครื่องกินไปประมาณ12 กิก โหเล่นได้สบายๆนะครับ ฝ่ายแดงจะแพ้แล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับเหลือๆนะ สบายๆ เราลองปรับเป็น very low เอ้ยไม่ใช่สิ ultra กันดูบ้างนะผมนี่ครับ Ray Tracing เปิดนะครับผมปรับ ultra นะครับมาลองปรับ low กันบ้างว่า frame rate จะพุ่งประมาณไหน ปิด VSync ไป นี่ครับ ปรับต่ำสุดนะครับ frame rate ก็ทะลุ100นะครับผม เล่นลื่นๆอ้าวนี่ครับคนอยู่ในแบบประมาณ64เฟรมเฮ้ย64คนนะครับ Battlefield V ออนไลน์สบายๆเลยนะครับผม100เฟรมบวกๆนะครับแม่ผมละอยากลองเล่น Battlefield ภาคใหม่ล่าสุดจริงๆนะครับ มีรู้สึกว่าจะมีสภาพอากาศที่หนักหน่วงกว่านี้นะครับรถถังคันนี้ยังไม่ไปไหนกันอีกเหรอ เดี๋ยวเราเดินเฮ้ยรถถัง ชมนกชมไม้กันดีกว่า เฮ้ยเรามีปืนบอมอยู่นี่หว่ายิงใส่ซะเลย นี่ระเบิดไหม อ่ะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมกับชุด MSI ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็ทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะครับแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อย่างที่เห็นในคลิปอาจจะได้การ์ดจอรุ่นอื่นนะครับก็ลองทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะครับโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปจัดสเปคคอมแบบนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งมาเลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง adpok นะครับโอเคเนาะ adpok ไปแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคน